สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรหมัดรวมของเฮาจะแนวทางของวันที่6จ้า วันที่6เดือน1มกราคมจะ2569จ้า สำหรับแนวทางวันที่5จ้าสรุปแนวทางวันที่5กันก่อนเนาะสำหรับฮานอยหมัดรวมแนวทางเด่น3กับ9ชุดกันให้เด่นหาจ้า น้อยเฉพาะกิจรอบแรก10472ผ่านไปเนาะ น้อยกาจ้า56185 85เข้า58จ้าชุดกันโตเน่นเลย น้อยพิเศษ94478สำหรับ94ของเฮาอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะเลขเบิร์ดมื้อนี้วาง99มา44น้อยรอบพิเศษนี่พลาดไปจ้า น้อยรอบปกติ50501ล่าง01นี่พลาดไปจ้ะสำหรับบนมาหา05เขาหา0จะชุดกัน ตัวเน้นเลย สำหรับน้อย VIP จ้ะ78553สำหรับน้อย VP เด้งบนล่างจ้ะ785เข้า ตัวเก่าตัวละนี่เนาะ น้อยกา85น้อยนี่ก็85เอาตัวเก่าจะตัวเน้นเลยจ้าสำหรับ VP บนล่าง53เด่นของเฮาคู่กันมาเลยเนาะชุดกันเด่น3มา สุดเด่นจะเด่น3มาชุดกันของเฮาเด่นหาได้35ชุดเด่น3ตัวบน มื้อนี้ถือว่าพลาดไปอีกเนาะสำหรับ3ตัวบนของเฮาจ้ะของเฮามี085เข้ามา785เนาะ นี่คือโพสต์สรุปฮานอยมัดรวมของเฮาวันที่5จะตามนี่เลยจ้าสำหรับวันที่6ฝากตามต่อละกันเนาะ สำหรับแยกน้อยของเฮากับปังเด้อจ้ะเมื่อวานแยกน้อยนี่ให้3มา2สำหรับน้อยรอบปกติก็เด้งบนล่างเนาะตรงๆเลย อ้าวปังจ้า ลุ้นกันต่อมื้อนี้ สำหรับแนวทางมื้อนี้รอบ ฮานอยมารวมเด่น4กับ8 4 5 47 48สำหรับ8 80 81 82 83สำหรับเบิ้ล เลขเบิ้ลมื้อนี้วาง 55หรือวาง44ดี วาง44ละกันจะสำหรับเลขเบิ้ล ชุดกัน9จาก91 92 9 3 94 94 49 3ตัวบน948 045 473 814ฮานอยมัดรวมโตเน้น แนวทางมื้อนี้เน้นไป045 473 91 92เบิ้ล44 82 81 45 47จะสำหรับตัวเน้นคือตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดจากก่อนจะนำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบวิเคราะห์กันเบิ่งจ้า ฮานอยลงให้2สูตรคือเก่าจะถ้าบ่มักแยกกะถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมหรือว่าถ้าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้า ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะคอยมาเต็มๆถูกๆแนวทางที่วางให้ล่ะค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือไอ้จอยให้รวมฮานอยจะตอนนี้คือกิตกาพิ ดาวีเนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านคือกันเนาะจะถ้าบ่มักน้อยกิดถ้าบ่มักน้อยกาสองน้อยนี่สามารถปล่อยผ่านได้จ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า